สวัสดีครับ พี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เป็นวันสุดท้าย ของอิสยาห์บทที่ห้าสิบสาม ที่พี่น้องเองได้ฟังมาห้าครั้งแล้วนะครับที่เกี่ยวข้องกับพระเมสสิยาห์ วันนี้จะเป็นสรุป ในเรื่องของพระธรรมอิสยาห์ จากบทความ ของ Jews for Jesus นะครับ Jews for Jesus ก็คือชาวยิวเพื่อพระเยซู เว็บไซต์ Jews for Jesus นั้นพี่น้องที่เข้าไปใน Google หรือใน การค้นหานะครับ Search Engine เราก็จะเห็นว่าแท้จริงแล้ว เรื่องราวของคนยิวที่เชื่อพระเยซูนะครับก็มีมากขึ้นครับเพราะว่าในพระธรรมอิสยาห์ห้าสิบสามนี่เอง พี่น้องครับ เบื้องหลังของพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามนี้ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ชาวยิว แต่คนยิวส่วนใหญ่นั้นไม่ได้เป็นคนที่เรียนพระคัมภีร์เป็นนักวิชาการนะครับแล้วก็บางคนก็ไม่ได้อ่าน ข้อถกเถียงข้อโต้แย้ง ของคริสเตียนชาวยิว กับพวกรับบีหรือผู้สอน ที่ไม่ได้เชื่อพระเยซู จากการสำรวจยังไม่เป็นทางการนะครับ เขา ให้เราเห็นว่า ถ้าเราถามชาวยิวหนึ่งร้อยคนบนถนนที่ เทลอาวีฟ เทลอาวีฟนี่คือเคยเป็นเมืองหลวงของอิสราเอลนะครับณเวลานี้เมืองหลวงของอิสราเอลนั้นก็คือเยรูซาเล็ม ถามว่าถามชาวยิวร้อยคน ที่เทลอาวีฟบอกว่า ถ้าคุณได้อ่านอิสยาห์บทที่ห้าสิบสาม แล้วให้คุณอธิบายว่า คนคนนี้เป็นใคร ปรากฏว่าผลการสำรวจ ผลการสอบถามก็คือว่าคนยิวส่วนใหญ่ไม่คุ้นเคยกับอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามเลย และเมื่อได้รับการ ร้องขอให้อ่าน บางคนอ่านแล้วนะครับ ในหลายหลายคนที่อ่านก็ยอมรับว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นใครจริงๆแต่พี่น้องครับก็มีบางคนในกลุ่มของการสอบถามนี้ บางคนคิดว่าเป็นพระเยซู แต่ว่า พวกเคร่งศาสนายิว เมื่ออ่านแล้วเขารู้ว่าถ้าเขาเชื่อพระเยซู เขาจะถูกขับไล่ไสส่งออกจากชุมนุมชนของชาวยิวที่เคร่งศาสนา บางคนนั้น ก็ตอบว่าเขาอ่านแล้วไม่เข้าใจ บางคนก็อ้างอิงถึงพวกที่เคร่งศาสนาและมีความรู้มากกว่าตัวเขาเอง น่าเสียดายเสียใจครับที่ ชาวยิวหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ เวลาที่อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วก็ดูเหมือนว่าทุกคน ที่อ่านนะครับก็ไม่รู้สึกแตกต่าง ไม่รู้สึกว่า พระคัมภีร์ตอนนี้สำคัญกับเขาจริงๆแต่พี่น้องครับเมื่อเรากลับมาดูบริบท เราดูนิสัยของคนยิวนะครับ อิสราเอลหรือคนยิวนั้นมีเอกลักษณ์เพราะเนื่องจากว่าน่าจะเป็นชนชาติเดียวในโลกที่คุณสามารถใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงบนถนน และเมื่อเราโยนคำถามเข้าไปสักคำถามหนึ่ง ก็จะพบว่าชาวยิวหนึ่งร้อยคนนะครับ ก็จะ ให้ความเห็นแตกต่างกันได้ถึงหนึ่งร้อยอย่างเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าครับหมายความว่า ความเห็นของคนยิวนั้นก็เป็นอิสระ ความเห็นของคนยิวนั้นก็แตกต่าง ความเห็นของคนยิวก็คือถือว่าการให้ความเห็น การแสดงความคิดเห็น ก็เป็นเรื่องที่ สามารถทำได้ และเกิดการยอมรับในความเห็นที่แตกต่างกันได้โดยที่เขาจะให้ความเคารพต่อกันและกัน จากความเห็น โดยรวมนะครับก็สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทก็คือ คนที่คิดว่าอิสยาห์บทที่ห้าสิบสาม ก็เป็นเรื่องของชนชาติอิสราเอลทั้งชนชาติ แต่คนที่มีความเห็นที่แตกต่างกัน ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับ เขาคิดเห็นว่า อิสยาห์ห้าสิบสามนั้นได้พูดถึงคนคนเดียวครับ คนคนนั้นก็คือเมสสายาหรือพระมาสิหานั่นเอง พี่น้องครับอย่างไรก็ตาม พวกเราซึ่งเป็นคริสเตียนนั้นเราอยู่ในกลุ่มหลังนะครับเราเชื่อแน่ว่าพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ห้าสิบสามนั้นเป็นคำพยากรณ์ แต่เมื่อเป็นคำพยากรณ์เล็งถึงบุคคลเดียว พระเมสสิยา และพระเมสสิยานั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ครับ พี่น้องครับบทสรุปในเช้าวันนี้ ก็จะเปรียบเทียบ และที่สำคัญก็คือว่า ถ้ารู้ว่าพระเมสสิยานั้นคือพระเยซูจริงๆแล้ว พระเยซูจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ แต่เราพร้อมที่จะตอบสนองด้วยความซาบซึ้งเราพร้อมที่จะตอบสนองด้วยการถวายตัวของเรามากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นจนถวายหมดทั้งตัว พี่น้องครับการถวายตัวนั้นเป็น ขบวนการครับ เหมือนกับการที่เราได้ อ่านเรื่องของการถวายบูชาในพระคัมภีร์เดิม เป็นกระบวนการพี่น้องครับพระเยซูบังเกิดมาในโลกนี้เพื่อการถวายบูชาพระองค์เองบนไม้กางเขนนะครับ ตั้งแต่วันแรกวินาทีแรกที่พระองค์ได้ทรง ถูกวางไว้อยู่บนรางหญ้าบนรางหญ้านั้นก็มีเงาของไม้กางเขนทอดตัวมาครับ นั่นคือความหมายของรางหญ้า คือเกิดมาเพื่อโดยวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดก็คือสิ้นพระชนบนไม้กางเขน ตายไถ่บาปเราชดใช้หนี้บาปแทนเรา พี่น้องครับไม่ต้องสงสัยนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าดูในประวัติศาสตร์การตีความพระคัมภีร์บทนี้ พวกรับบีนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของพวกยิวเอง ก็มีนักวิชาการรับบี นักวิจารณ์โบราณ ก็พร้อมที่จะยืนยันครับว่า ผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ก็คือพระเมสสิยานั่นเอง มีหลักฐานมากมายครับในเว็บไซต์ Jews for Jesus ทำให้เรารู้ว่าเมสไซยาหรือพระเมสสิยานั้น ก็เป็น คนที่ถูกกล่าวไว้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามนี้อย่างแน่นอน ไม่เพียงแต่ในสมัยยุคแรกยุคโบราณนะครับในสมัยยุคกลางก็เหมือนกันครับยุคกลางนั้นก็มีรับใบที่ เป็นกลุ่มใหญ่ครับที่เห็นด้วยว่าอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามนี้เป็นเรื่องของเมสไซยาก็คือพระเมสสิยา ในทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ มีพวกยิวที่เชื่อในพระเยซู ก็ยอมรับว่า พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระคัมภีร์ที่เล็งถึงพระเมสสิยาและยิ่งไปกว่านั้น ก็เล็งถึงเยชูวา เยชูวาคือพระเยซูครับ ยิวในทุกวันนี้ก็มีกลุ่มที่ยอมรับครับแต่ว่าไม่กล้าแสดงตัวเพราะอะไรครับเพราะว่าจะถูกขับออกจากชุมชน เขายอมรับทางลับครับ เขายอมรับไกลๆทางลับ และพี่น้องครับชาวยิวกลุ่มนี้ไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนนะครับชาวยิวกลุ่มนี้ เรียกตัวเองว่าเป็นยิวผู้เชื่อ พี่น้องครับในช่วงสุดท้ายวันนี้ผมจะเปรียบเทียบ กับผู้รับใช้ที่ทนทุกข์หรือ suffering servant ในพระธรรมอิสยาห์นะครับถอยหลังกลับไปที่บทที่ห้าสิบสองครับ ข้อที่สิบสามและข้อที่สิบสี่ นี่แน่ ผู้รับใช้ของเรา จะทำอย่างมีปัญญา เขาจะสูงเด่นและเป็นที่เทิดทูนและเขาจะสูงยิ่งนัก ด้วยคนจำนวนมากตกตะลึงเพราะท่าน วงเล็บหน้าตาของท่านเสียโฉมมาก เหลือที่จะเหมือนคนและรูปร่างของท่านก็เสียโฉมเหลือที่จะเหมือนมนุษย์ พี่น้องครับในฟุตโนตหรือเชิงอรรถนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งเอกพจน์นะครับ คำว่าท่าน ด้วยคนจำนวนมากตกตะลึงเพราะท่าน แสดงเห็นชัดเจนครับนี่คือเอกพจน์ไม่ได้เป็นชนชาติหรือไม่ได้เป็นกลุ่มคนไม่ได้เป็นพหูพจน์ ดันเองจะเล็งไปถึงใครไม่ได้ นอกจากพระเยซูครับหรือพระเมสสิยา คำพยากรณ์นี้พยากรณ์ว่า พระองค์จะถูกทำให้เสียโฉม และพระองค์จะแบกรับเอาความทุกข์ทรมาน ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ใหม่นะครับบันทึกโดยท่านมาระโก มาระโกบันทึกไว้ในบทที่สิบห้าข้อที่สิบหก ถึงข้อที่ยี่สิบนะครับ พวกทหารจึงนำพระองค์ไปยังลานของราชสำนัก แล้วเรียกพวกทหารทั้งกองมาประชุมกันพวกเขาเอาเสื้อสีม่วงมาสวมให้พระองค์ เอาหนามสานเป็นมงกุฎมาสวมพระเศียรพระองค์แล้วคำนับพระองค์กล่าวว่าข้าแต่กษัตริย์ของพวกยิวขอทรงพระเจริญและพวกเขาก็เอาไม้อ้อตีพระเศียรของพระองค์ถ่มน้ำลายรดพระองค์และคุกเข่าลงนมัสการพระองค์เมื่อเยาะเย้ยพระองค์แล้วพวกเขาก็ถอดเสื้อสีม่วงนั้นออกแล้วเอาเสื้อผ้าของพระองค์มาสวมให้และนำพระองค์ออกไปเพื่อตรึงที่กางเขน พี่น้องครับพระวจนะพระเจ้า ได้สำเร็จในตัวของพระเยซูคริสต์ ในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อที่สองถึงข้อที่สามก็เช่นเดียวกันครับ เพราะท่านเจริญขึ้นเฉพาะพระพักตร์พระองค์อย่างต้นอ่อนแต่เหมือนรากที่แตกหน่อมาจากพื้นดินแห้งแล้ง ท่านไม่มีความงามหรือความสง่าที่จะให้พวกเรามองดู และไม่มีรูปลักษณ์ซึ่งเรา พึงปรารถนา ท่านถูกดูหมิ่นและทอดทิ้งเป็นคนที่รับความเจ็บปวดและคุ้นเคยกับความ ทุกข์ยาก และเป็นดังผู้ซึ่งคนทั้งหลายหันหน้าหนี ท่านถูกดูหมิ่นและเราไม่ได้นับถือท่าน พี่น้องครับชัดเจนนะครับ ใน บทที่ห้าสิบสามข้อที่สองนะครับมีคำที่น่าสนใจท่านเจริญขึ้นเฉพาะพระพักตร์พระองค์อย่างต้นอ่อน เหมือนรากที่แตกหน่อมาจากพื้นดินแห้งแล้ง พี่น้องครับ มาจากจุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อยครับ พระเยซูเราเห็น ชัดเจนครับว่า เติบโตในนาซาเรตเมืองที่มีชื่อเสียงที่ไม่ดีนัก ไม่ได้มีชื่อเสียงมาก และไม่ใช่เป็นแหล่งที่มาของพระเมสสิยา พี่น้องครับเราจะเห็นนะครับ สิ่งดีอันใดจะมาจากนาซาเรตได้หรือ พี่น้องครับนาซาเรตก็เป็น หมู่บ้านเล็กๆจริงๆ แต่พระเยซูมาจากนาซาเรต พระเยซูเกิดที่เบธเลเฮมตามคำพยากรณ์ครับแล้วเติบโตที่นาซาเรต ซึ่ง ไม่มีใครคาดคิดว่าพระเมสสิยาจะมาจากนาซาเรต พี่น้องครับ ลูกาบทที่สองข้อที่สามสิบเก้า สี่สิบและก็ห้าสิบเอ็ดก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ ซึ่งเป็นความไม่เชื่อของคนยิวนะครับ พระคัมภีร์เขียนไว้ว่าเมื่อโยเซฟกับนางมารีทำสิ่งต่างๆตามธรรมบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว จึงกลับไปยังนาซาเรตเมืองของตนในแคว้นกาลิลี พระกุมารนั้นก็เจริญวัยแข็งแรงขึ้นเต็มเปี่ยมด้วยสติปัญญาและพระคุณของพระเจ้าอยู่กับท่าน ข้อที่ห้าสิบนะครับ บิดามารดาไม่เข้าใจคำที่พระเยซูกล่าวกับเขาทั้งสอง แล้วพระกุมารก็ลงไปกับบิดามารดา ไปยังเมืองนาซาเรต และยอมเชื่อฟังเขาทั้งสอง ส่วนมารดาเก็บเรื่องราว ทั้งหมดนั้นไว้ในใจ ในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อที่หนึ่งและข้อที่สามก็พูดถึงว่าพระเยซูจะถูก หลายหลายคนปฏิเสธ พี่น้องครับในพระธรรมมัทธิวยี่สิบเจ็ดข้อสามสิบเก้าถึงสี่สิบสี่เช่นเดียวกันครับ ได้บันทึกเกี่ยวกับเรื่องของ การที่พระเยซูได้ถูกตรึงบนไม้กางเขนพระองค์ถูกเยาะเย้ยถูกดูหมิ่นถูกปฏิเสธ แม้กระทั่งโจร ที่ถูกตรึงไว้กับพระองค์ ในข้อที่สี่ถึงข้อที่หกของพระธรรมอิสยาห์ห้าสิบสามนะครับ พระเยซูหรือพระเมสสิยานั้นจะแบกรับบาปของเราและทนทุกข์ ในสถานที่ ของเรา พี่น้องครับในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบสี่ครับ พระองค์ได้ทรงแบกบาปของเราไว้ บนร่างกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อเราเองจะตายต่อบาปและดำเนินชีวิตอยู่ในความชอบธรรม เราทั้งหลายได้รับการรักษา ด้วยรอยแผลเฆี่ยนและบาดแผลของพระองค์ พี่น้องครับอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อสี่ถึงข้อที่ห้าบอกว่าพระองค์จะรักษาคนจำนวนมากมัทธิวบทที่แปดข้อสิบหกถึงข้อสิบเจ็ดก็เช่นเดียวกัน มีบันทึกไว้เกี่ยวกับการรักษาโรคขององค์พระเยซูคริสต์ ให้กับประชาชนจำนวนมากมาย ห้าสิบสามข้อที่หกถึงข้อที่เจ็ดพูดถึงเรื่องของ พระองค์ทรงรับเอาการลงโทษของเรา ด้วยความสมัครใจ พี่น้องครับพระธรรมยอห์นบทที่สิบข้อสิบเอ็ด พระองค์ตรัสว่าเราเป็นคนเลี้ยงแกะที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดีนั้นย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ ในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามนะครับข้อที่เจ็ดได้บอกว่าพระองค์นิ่งเงียบขณะที่พระองค์ถูก ทรมาน พี่น้องครับในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบหก บทที่ยี่สิบเจ็ดลูกาบทที่ยี่สิบสาม ชัดเจนครับว่าพระองค์นั้นไม่ได้ปกป้องตัวเอง ต่อเฮโรด พอนเทียสปิลาตหรือศาลปิโทเรียม ในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อที่แปดถึงข้อที่สิบสองได้พยากรณ์ว่าพระเมสสิยานั้นจะต้องตายครับ พี่น้องครับเราทราบชัดเจนในพระธรรมมาระโกบทที่สิบห้าข้อสามสิบเจ็ด ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเก้าข้อสามสิบสาม พระเยซูนั้นได้สิ้นพระชนม์จริงๆบนไม้กางเขนครับ พระธรรมอิสยาห์ห้าสิบสามข้อที่เก้าบอกว่าพระองค์จะถูกฝังไว้กับคนรวยหรือเศรษฐี แน่นอนครับ มัทธิวยี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบได้พูดถึงการถูกฝัง อยู่ในอุโมงค์ในหลุมศพของโยเซฟแห่งแอริมาเธียซึ่งเขาเป็นเศรษฐีจริงๆ ในเดียวกันครับ กลับมาดูที่อิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อสิบถึงข้อสิบเอ็ด ได้พูดถึงว่าพระเยซูจะไม่ตาย แต่จะเห็นเชื้อสายของพระองค์ ยืดอายุ วันเวลาของท่าน ให้มากขึ้นแน่นอนครับในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อหนึ่งข้อสิบได้บันทึกถึงเหตุการณ์ที่เป็นขึ้นจากความตายหลังจากที่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนกางเขนสามวัน และพระองค์ยังคงมีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ และผู้คนนับล้านล้านมองว่า ตัวเองนั้นเป็นเชื้อสายฝ่ายจิตวิญญาณของพระเยซูครับ พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ได้ยืนยันว่าอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามนั้น เป็นเรื่องราวของพระเมสสิยาและ ผู้ที่เป็นพระเมสสิยานั้นคือพระเยซูคริสต์ครับ พี่น้องครับวันนี้ก็จัดเต็มนะครับประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด นาที ผมอยากจะให้พวกเราได้มีโอกาสตอบสนองนะครับในเมื่อพระเยซูทรงทรงเป็นพระเมสสิยาจริงๆเราจะตอบสนองด้วยความซาบซึ้งอย่างไรครับ คำพยากรณ์ที่สำเร็จ คำพยากรณ์ที่พยากรณ์ไว้ก่อนพระเยซูเสด็จมา เจ็ดร้อยปี และบวกกับเวลาทั้งหมดจนถึงทุกวันนี้ สองพันเจ็ดร้อย ปีครับพี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ในที่สุด และในที่สุดสิ่งเหล่านี้ก็มาถึงชีวิตของพวกเราแต่ละคน พี่น้องครับเราต้องขอบคุณพระเจ้า เราเห็นถึงพระคุณความรักของพระเจ้า ที่ให้เราอยู่ในครอบครัวของพระองค์ เราจะต้องรีบลุกขึ้นมาครับในการที่จะประกาศ ในการเลี้ยงดู ในการสร้างสาวก เพื่อให้ พระเยซู พอพระทัย อาเมน
แม้ฉันได้พบได้เจออะไร มากมาย แต่ฉันก็ไม่เป็นสุขใจ ยังมีส่วนลึกที่มันขาดหายสิ่งนั้นมันคืออะไร ที่ใจฉันต้องการ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า ที่บนกางเขน พระองค์ได้ทนทรมานเพื่อคนอย่างฉันและคนอีกมากมาย ที่บนกางเขนพระองค์สำแดงรักยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า ที่บนกางเขนพระองค์ได้ทนทรมานเพื่อคนอย่างฉันและคนอีกมากมาย ที่บนกางเขนพระองค์สำแดงรักยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า